สำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะครับที่รอคอยการมาถึงของไฟรุ่นใหม่นะครับ amaran F21C และ F22C นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะว่าในกล่องมันมีอะไรกันบ้างครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ พี่โยนะครับจาก Camera Maker นะครับวันนี้นะครับผมจะเอาไฟรุ่นใหม่นะครับจาก Aputure นะครับซึ่งออกมาในชื่อรุ่นว่า amaran นะครับ F Series นะครับ F Series ของเขาเนี่ยมันจะเป็นย่อมาจากคำว่า Flexible Light นะครับซึ่งไฟดวงนี้เขาบอกว่ามันสามารถพับได้นะครับงอได้นะครับแล้วก็มีความบางมากๆนะครับโดยที่เขาจะมี 2 ขนาดด้วยกันนะครับคือ 21 และ 22 ครับเพื่อนๆ 21 นี่คือ 2 ฟุตคูณ1ฟุตนะครับ 22 คือ 2 ฟุตคูณ 2 ฟุตนะครับซึ่งมันจะมีขนาดที่แตกต่างกัน แต่ว่านอกจากขนาดแล้วนะครับเขายังมีให้เลือก 2 เวอร์ชันด้วยกันนะครับคือเวอร์ชันที่เป็น C นะครับหรือว่าเป็น Color ที่เราเรียกว่า RGBWW นะเพื่อนๆอีกเวอร์ชันหนึ่งครับจะเป็นเวอร์ชันที่เป็น X Series นะครับหรือที่เป็น Bi Color นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกันนะครับสำหรับ F Series ตัวนี้นะครับก็คือ 21C 22C และ 21X และ 22X นะครับซึ่งมันจะแบ่งเป็นตระกูล RGBW และก็ตระกูล Bicolor ครับเพื่อนๆทีนี้เนี่ยเพื่อนๆคงสงสัยแล้วว่าเฮ้ย มันเป็นยังไงกันแน่ข้างในกล่องมาขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหผมบอกว่าอุปกรณ์มาครบมากนะครับทั้ง 2 ไซส์เลยด้วยกันนะครับอันนี้คือไซส์ของ2คูณ2นะครับอันนี้คือไซส์ของ2คูณ1ครับเพื่อนๆทีนี้เดี๋ยวมาแกะกล่องดูด้วยกันครับว่าข้างในเขาให้อะไรมาบ้างนะครับก่อนไปดูรีวิวข้อมูลกันนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์วิดีโอ Camera Maker Channel นี้ไว้ด้วยนะครับนี่เลยครับแบบนี้ครับเพื่อนๆ อันดับแรกคงหนีไม่พ้นนะครับคือตัวไฟนะครับนี่เลยครับตัวนี้คือ amaran F22C นะครับนี่ครับ มันก็จะเป็นขนาดนี้นะครับเพื่อนๆ 22C คือ 2 ฟุตคูณ 2 ฟุตนะครับนี่ครับ1ฟุต 2 ฟุตนะครับอันนี้ก็ 2 ฟุตนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าชิ้นต่อไปที่เขาให้มามีอะไรบ้างนะครับนี่เลยครับตัวแรกนะครับมันจะเป็น extension cord นะครับนี่สายนี้นะครับยาว 3 เมตรนะครับซึ่งปกติแล้วนะครับตัวไฟเองเนี่ยเขาจะมีสายยาวมาให้อยู่นะครับ3 เมตรเพราะฉะนั้นเราสามารถต่อสายเนี่ยครับเพิ่มเติมขึ้นนะครับทำให้ไฟเนี่ยสามารถใช้งานเพิ่มเติมได้ยาวถึง 6 เมตรนะครับเพื่อนๆมาเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะครับตัวนี้จะเป็นนี่เลยครับ Control Box นะครับซึ่งมันก็จะมีสายห้อยมาให้แบบนี้นะครับด้านหลังก็จะติดกับ V-mount ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับสามารถใช้แบตเตอรี่ V-mount ได้นะครับแล้วก็สามารถ Control ได้เลยจากด้านนอกนะครับแบบนี้โดยที่ตัวนี้นะครับแน่นอนครับเมื่อมี Control Box แล้วนะครับเขาก็ต้องมีอะแดปเตอร์ของตัว Control Box มาให้นะครับพร้อมกับสายต่อของอะแดปเตอร์นะครับอันนี้ก็จะมีมาอยู่ในชุดเลยนะครับซึ่งตัว Control Box เองเนี่ยมันก็สามารถยึดติดไว้ที่ด้านหลังได้นะครับถ้าเกิดเราไม่ต่อ V-mount นะตัวอะแดปเตอร์เนี่ยครับมันก็สามารถต่อ ที่ด้านหลังเสียบไว้แบบนี้ได้เลย ซึ่งมันก็จะเพิ่มความสะดวกในการเก็บสายนะครับ แล้วการใช้งานด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูต่อมานะครับว่าเขามีอะไรมาให้อีกนะครับ นอกจากนั้นนี่เลยครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆสงสัยว่ามันคืออะไร ด้วยความที่มันเป็น flexible light เนี่ยมันจะต้องมีตัว arm นะครับไว้อยู่ด้านหลังนะครับ ในการยึดสี่มุมของตัวไฟนะครับให้กางออกมาได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูนะว่ามันกางยังไงนะครับ ถัดมานะครับเพื่อนๆตัวนี้ให้มานะครับ พร้อมเสร็จสรรพเลยนะครับ ตัวนี้คือ frame ของตัว softbox นั่นเองครับ แบบนี้เลยครับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ พอมีตัว frame softbox มาให้แล้วเนี่ยเขาก็ให้เรามาครับ เป็นตัว diffuser นะครับ ทั้งหมด 2 ชิ้นด้วยกันแบบนี้นะครับ โดยที่ชิ้นหนึ่งเนี่ยมีความเข้มอยู่ที่1 stop นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็อยู่ที่1ส่วน4 stop นะครับ ซึ่งมันสามารถใช้งานในการลดแสงทำให้ผิวดูนุ่มนวลขึ้นได้นะครับ และที่สำคัญตัวนี้เราไม่ต้องไปซื้อเพิ่มครับเพื่อนๆ มันคือตัว grid นะครับ หรือบางคนอาจจะเรียกว่า honeycomb นะครับ ซึ่งตัวนี้มันสามารถควบคุมนะครับทิศทางแสงได้นะครับ ให้อยู่ที่ 90 องศา เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ไฟดวงนี้ในการที่ beam ไฟนะครับกำหนดทิศทางแสงได้เลยนะครับนี่อันนี้สำคัญมากนะครับนี่เพื่อนๆหน้าตามจะเป็นแบบนี้เลยครับ เราก็จะติดอยู่ที่ด้านหน้ามัน เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าติดแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ยังครับยังไม่หมดแค่นี้นะครับเพื่อนๆ สิ่งที่ให้มานี่คือครบเซตหมดนะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัวนี้ก็คือตัวนี่เลยครับ ขาต่อไฟนะครับ ตัวนี้เราสามารถต่อกับขาไฟได้เลยนะครับ มันจะมี 2 แบบด้วยกันคือนะครับ แบบตรงแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบตัว L แบบนี้นะครับ หมายความว่าถ้าเราใช้ตัว L เนี่ยเราสามารถตั้งบนขาไฟตั้งพื้นได้ แล้วปรับองศาตามที่เราต้องการได้เลย โดยใช้ร่วมกับอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะยึดจากด้านบนลงมาใช้ C stand หรือว่ายึดจากตัว hanging ต่างๆนะครับ เราสามารถใช้ขาตัวนี้ได้เลยครับ ในการเสียบจากด้านบนของไฟออกมา เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะสะดวกมากๆในการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าตัวนี้มันจะใช้งานยังไง เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกนะครับ ไฟที่เราเห็นนะครับ ตัวนี้ผมหยิบมาคือตัวที่เป็น F22C นะครับ ซึ่งมีความกว้างนะครับ2คูณ2ฟุตนะครับ หรือว่า 60คูณ60 เซนนั่นเองครับเพื่อนๆ ทีนี้ก่อนไปนะครับคร่าวๆผมแนะนำก่อนนะครับ ตัวไฟตัวนี้นะครับ มันจะติดมาพร้อมกับสายไฟแบบนี้นะครับเพื่อนๆ เราจะเห็นสังเกตเห็นแบบนี้นะครับ โดยที่สายไฟนะครับ มันจะทำมาจาก rubber นะครับ ซึ่งมีความทนทานมากๆนะครับเพื่อนๆ อันนี้สามารถรองรับงานในกองถ่ายใหญ่ๆได้เลยนะครับ เรียกว่าเหนียวมากนะครับตัวนี้นะครับ โดยที่ก่อนที่เราจะไปถึงวิธีการติดตั้งเนี่ยผมขออนุญาตแนะนำนิดนึงครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะเห็นว่าดวงไฟเนี่ยมันจะเปลือยแบบนี้เลยถูกไหมครับ แต่ข้อดีของไฟดวงนี้ซึ่งแตกต่างจากยี่ห้ออื่นๆเลยในท้องตลาดทั่วไปคือ มันจะมีพลาสติกสีขาวซึ่งครอบอยู่ด้านหน้านะครับ ซึ่งหนึ่งเลยมันป้องกันอายุงานของดวงไฟนะครับ โดยปกติไฟทั่วไปท้องตลาดเนี่ยเราจะสามารถสัมผัสได้เลยนะครับกับดวงหัวไฟนะครับ แต่ตัวนี้มันจะมีพลาสติกคลุมอยู่ด้านหน้าก่อนนะครับ ซึ่งมันจะเป็นพลาสติกสีขาวนะครับ ช่วยกระจายแสงด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ให้เกิด reflect นะครับ และที่สำคัญเพื่อนเห็นไหมครับ ดวงไฟที่เห็นอยู่แบบนี้ นะครับด้วยไฟดวงนี้มันเป็น RGBWW นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน 5 จุดด้วยกันนะครับไฟตรงจุดตรงกลางนะครับมันจะเป็นสีของในส่วนของ RGB นะครับแต่ด้านหนึ่งนะครับ2ดวงด้านขวาและด้านซ้ายนะครับด้านขวามันจะเป็นในส่วนของตัว Daylight นะครับอีกด้านหนึ่งมันจะเป็นของ Tungsten นะครับซึ่งจะเป็น W ทั้ง 2 ตัวของเรานั่นเองครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูครับว่าตัวนี้มันประกอบยังไงนะครับขั้นตอนแรกนะเพื่อนๆเราก็ต้องพลิกที่ด้านหลังของมันก่อนนะครับแบบนี้ครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับ4มุมนี่แต่ละมุมนะครับเขาทำออกมาได้แข็งแรงมากๆนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ย มันไม่ใช่พลาสติกปกตินะครับมันเป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับซึ่งมันแข็งแรงมากกว่าพลาสติกทั่วไปนะครับเรียกว่าน้องๆตัวอลูมิเนียมได้เลยครับตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้ทนมากเพราะมันเป็นจุดสำคัญมากๆในการที่ต้องยึดไฟนะครับขั้นตอนแรกเพื่อนๆเตรียมตัวนี้เลยครับมันคือตัวขา arm ที่บอกนะครับเราต้องกางขาตัวนี้ก่อนนะครับให้เป็น4แฉกนะครับตามมุมของตัวไฟนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับตัวนี้เนี่ยเราต้องปลดล็อกก่อนนะครับมันจะมีตัวปลดล็อกอยู่หน้านี้นะครับ4จุดด้วยกันนะครับเราหมุนคลายล็อกเขานะครับ โอเคเราหมุนคลายล็อกก่อนนะครับเพื่อนๆจากนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นมีตัวคลายล็อกแล้วเนี่ยมันจะมีตัวสลักแบบนี้นะครับเพื่อนๆขั้นตอนนะครับเราต้องดึงตัวนี้ครับตัวที่เราหมุนคลายล็อกนะครับดึงสลักขึ้นมานะครับแล้วก็หมุนตัว arm นะครับให้ลงล็อกนะครับถ้าลงล็อกมันจะมีเสียงดังคลิกแบบนี้นะครับ นี่ครับนี่คือลงล็อกแล้วนะเพื่อนๆข้อสำคัญนะครับเพื่อนๆในการใช้งาน บางคนนะครับจะเอาตัวขาเหล็กนะครับไปเสียบที่ตรงพลาสติกเท่านั้นนะครับจริงๆที่ถูกต้องแล้วเพื่อนๆมันจะมีสายรัดอยู่ด้านล่างนะครับเราต้องเสียบใต้สายรัดนะครับแล้วดันไปเข้าใต้พลาสติกเพราะฉะนั้นมันจะไม่หลุดออกมานะครับมันจะออกมาเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆผมยกมาให้ดูนะครับมันจะออกเป็นแบบนี้นะครับมันจะถูกใส่อยู่ใต้นะครับสายรัดอีกทีนึงแล้วสอดเข้าไปที่ตรงพลาสติกนะครับทีนี้เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับพอเราใส่แล้วเนี่ยตัวเหล็กตัวนี้มันจะมีความโค้งออกมานะครับ สังเกตไหมครับตอนแรกเนี่ยมันจะแบนถูกไหมครับพอเราใส่แล้วเนี่ยตัวเหล็กเนี่ยมันจะโค้งมาเพื่อรับนะครับกับตัวไฟนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหม โอเคเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับเฮ้ยทำไมเหล็กโค้งเหล็กมันจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับมันนี่คือปกตินะครับโอเคจากนั้นตรงนี้นะครับจุดนี้นะครับคือตัวปลดล็อกนะครับเพื่อใส่กับขาต่างๆโอเคผมปลดล็อกมานะครับแบบนี้นะครับทีนี้ล่ะจุดที่พระเอกที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับว่าขาเล็กๆ2ขาของเรานะครับไว้ใช้ทำอะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับนี่เลยครับขาเล็กๆที่ว่านะครับมันคือ2ตัวนี้ครับขาตรงนะครับแล้วก็ขาตัว L นะครับทีนี้ขาตรงไว้ใช้ยังไงนะครับเดี๋ยวเราให้ดูก่อนนะครับตัวนี้นะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราปลดล็อกตรงนี้ออกมานะครับเราสามารถใส่เข้าไปได้เลยครับโดยเอาตัวที่มันเป็นมีความหยาบนะครับที่เขาเซาะร่องไว้แล้วนะครับใส่เข้าไปนะครับ แบบนี้ครับจากนั้นล็อก แบบนี้ครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นจากนี้เราสามารถยึดอย่างนี้นะครับจากด้านบน top ลงมาได้แล้วนะครับเราจะใส่ขายึดยังไงก็ได้นะครับจากตรงนี้นะครับสามารถล็อกได้เลยนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับถ้าเป็นขาตัว L เราก็แค่เอาออกมาก่อนนะครับดึงออกมาแบบนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้เพื่อนๆนะครับโดยที่เอาตัวที่เราเซาะร่องนะครับที่เป็นหยาบเนี่ยใส่เข้าไปนะครับมันจะเป็นแบบนี้ครับ เหมือนเดิมครับเราก็คือล็อกเข้าไปด้านนี้นะครับ แบบนี้แน่นเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆทีนี้เราก็สามารถใช้งานตัวนี้ครับกับตัวข้อต่อนี้ได้เลยข้อต่อนี้มันเหมือนกันหมดเลยนะครับเพื่อนๆสังเกตได้นะครับตัวนี้มันไว้ใช้ต่อกับไฟอย่างเช่นตัว amaran COB 60X 60D นะครับหรือว่า Panel ที่เป็นตัว P60X 60C ก็มีเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวนี้มันสามารถต่อยึดเข้าไปได้เลยแบบนี้ครับ แบบนี้ครับเพื่อนๆซึ่งเราก็สามารถเอานี้ เสียบเข้ากับขาไฟได้แล้วนี่เห็นไหมครับขณะเดียวกันเราก็สามารถปรับองศาได้ด้วยนะครับโดยการงอปรับองศาเราก็สามารถทำให้ไฟดวงนี้มัน tilt up หรือ tilt down ลงก็ได้นะครับตามที่เราต้องการเลยเพราะฉะนั้นนี่คือการประกอบนะครับขั้นต้นนะครับของไฟดวงนี้นั่นเองครับเพื่อนๆเพื่อนๆครับนี่ครับหลังจากที่เราต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถใส่ขาไฟมันจะออกมาเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆต้องบอกว่ามันบางมากนะครับทีนี้เราทำให้ไฟติดยังไงครับนี่เลยครับเราต้องต่อเข้าตัว Control Box แบบนี้นะครับซึ่งตัวไฟนะครับนี่เขาจะมีหัวพินแบบนี้มาให้นะครับเราก็ต่อสังเกตง่ายๆถ้ากลัวลืมนะครับสีไม่ได้เป็นสีเดียวกันนะครับคือสีส้มนะครับเราก็ต่อเข้าหัวพินแบบนี้เลยครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆโอเคทีนี้เราจะต่อไฟยังไงครับเราจะมีตัวอะแดปเตอร์มาให้นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็สายที่ต่อเข้ากับไฟบ้านนะครับแบบนี้ครับหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับตัวหัวเขาเนี่ยมันจะเป็นตัวสายสีเหลืองนะครับซึ่ง ตัวด้านนี้เนี่ยด้านล่างของตัว Control Box เนี่ยก็เป็นสายสีเหลืองเหมือนกันนะครับเป็นข้อต่อเหลืองทีนี้สังเกตง่ายๆครับถ้าเกิดเพื่อนๆบางคนเนี่ยใช้ตัว two way battery นะครับมันจะใช้ตัวเชื่อมแบบเดียวกันได้เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ตัวนี้ร่วมกับ two way battery ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราลองต่อดูกันนะครับ แบบนี้ครับผม แบบนี้โอเคครับหลังจากที่เราเสียบนะครับสายอะแดปเตอร์นะครับเข้าที่ด้านหลังนะครับจุดสังเกตง่ายๆครับเหลืองชนเหลืองนะครับส้มชนส้มนะครับผมเปิดไฟได้เลยครับเพื่อนๆนี่ครับ อันนี้คือ 1% นะครับผม สีนี่เป็นสีแดงอยู่แล้วนะครับเห็นไหมครับ 1% สว่างจ้าขนาดนี้เลยนะครับ ซึ่งถือว่าสว่างมากๆนะครับเพื่อนๆ ด้วยความที่ตัวนี้ถ้าเป็นตัว 22C เนี่ยความสว่างเขาอยู่ที่ 240 วัตต์นะครับ ซึ่งความสว่างสูงสุดถือว่าใช้งานได้แบบ สว่างเต็มที่เลยนะครับ ตัวนี้และยังปรับไฟนะครับได้ตามต้องการเลยคือเราสามารถปรับสีได้ตามต้องการเลยครับมากกว่า 10,000 สีนะครับตามวงล้อสีได้เลยครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยข้อดีของจุดแข็งของตัว Aputure ที่เป็นตัว 22C เนี่ย Control Box เขาเนี่ยออกมาเนี่ยทำงานได้ง่ายมากนะครับ เพราะว่าเขาสามารถเลือก Preset ได้เลย เราอยากได้ไฟสีอะไรนะครับ แล้วตั้งตามที่ต้องการเนี่ยเราสามารถเซตเป็น Preset ที่ 1 2 3 4 ตามที่เราใช้งานได้เลยนะครับ และที่สำคัญตัวนี้มันยังตั้งเป็น Studio Mode ได้ด้วยนะเพื่อนๆ Studio Mode หมายความว่าบางครั้งนะครับ เราเอาไฟดวงนี้ครับไปติดตรงที่สูงๆมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะต้องไปเปิดไฟทุกครั้งหรือ Control Box เนี่ยมันอยู่ที่สูงเนี่ยเราไม่สามารถเปิดไฟทุกครั้งได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเปิดสวิตช์แล้วนะครับ มันสามารถเปิดทำให้ไฟติดได้ทันที เดี๋ยวผมลองสาธิตให้ดูนะว่ามันเป็นยังไง ผมปิดไฟดวงนี้ โอเค สมมุติว่าไฟดวงนี้มันไปติดไว้ที่สูงมาก แล้วตัวนี้ Control Box เนี่ยมันก็อยู่สูงเหมือนกันนะครับ เวลาเราเปิดไฟแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่สามารถที่ต้องไปเอา Control Box แล้วปีนไม่เปิดได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมลองคิดง่ายๆว่าถ้าเกิดผม ถอดไฟดวงนี้ออกนะครับ แล้วผมเสียบไฟบ้านใหม่นะครับ ไฟจะติดทันที อันนี้คือ Studio Mode ซึ่งมันสะดวกในการใช้งานมากๆ เพื่อนๆ แค่เปิดไฟนะครับ control ที่ด้านล่างบริเวณพื้นนะครับ เราก็สามารถเปิดไฟได้เลย อันนี้ก็เป็นการใช้งานง่ายๆนะครับ ที่เหลือเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีฟังก์ชันอีกเยอะมากให้เล่นนะครับ เดี๋ยวผมค่อยอธิบายกันอีกทีนะครับว่าลูกเล่นของตัวนี้ Control Box เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ วันนี้เรามา unbox กันนะครับ ของที่เราใช้เนี่ยมันยังไม่หมดเพื่อนๆ มันยังมีตัว softbox อีก เดี๋ยวผมลองให้ดูว่า softbox เนี่ยมันใช้งานยังไงนะครับ แล้วติดออกมาแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ ผมลองต่อนะครับในส่วนของ softbox ให้ดูนะครับ ซึ่งในชุดของเขาเนี่ยเขาก็จะมี softbox มาให้นะครับ ซึ่งการใช้งานเนี่ยมันง่ายมากนะครับ เราก็แค่ครอบ softbox ลงไปนะครับ แล้วก็ติด diffuser นะครับ ซึ่งเขาก็มี diffuser มาให้อยู่แล้วนะครับ2ชุด พร้อมกับตัว grid หรือ honeycomb นะครับในการควบคุมแสงนะครับ ซึ่งมันจะให้ลักษณะแสงที่แตกต่างกันนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราไม่ใช้ตัว grid นะครับ แสงก็จะมีการฟุ้งกระจายออกไปนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ grid นะครับ มันจะควบคุมแสงนะครับ เพราะฉะนั้นมันสามารถเลือกเฉพาะจุดให้แสงสว่างลงก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆใช้ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ top view ลงมานะครับ มันก็จะเลือกให้สว่างเฉพาะโต๊ะก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานเนี่ยมันสามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น1นะครับการถ่ายในที่แคบนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยต้องเข้าใจเลยว่าบางครั้งเนี่ยเพดานที่เราใช้ถ่ายหรือว่าในสตูดิโอเนี่ยเพดานไม่สูงมาก การที่เราต้องเอาไฟดวงหนึ่งที่เป็นแบบไฟโคมนะครับ แล้วใส่โดมเข้าไปนะครับ มันจะกินพื้นที่จากบนถึงล่างเนี่ยเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพดานคุณไม่สูงเนี่ยหมายความว่าโดมเนี่ยแทบจะไล่หัวเราอยู่ละ เวลาถ่ายวิดีโอด้านหน้าแบบนี้มันจะติดโคมเข้าไปด้วย มันจะไม่สวยเลย เพราะนั้นมันจะหลบมุมได้ยากมาก นั่นคือเหตุผลว่าเขาถึงออกแบบไฟที่เป็นแบบ flexible light แบบนี้นะครับ ซึ่งมีความแบนมากๆ โดยที่เราสามารถติดแบบนี้ไว้บนเหนือศีรษะเราได้นะครับ โดยที่มันไม่ได้มีโคมมายุ่งยากในเรื่องของมุมกล้องเลยนะครับ อันนี้ถือว่ามีประโยชน์มากๆนะครับ หรือเราจะใช้งานเวลาถ่าย top view อย่างเช่นถ่ายอาหารนะครับ ถ่ายสินค้าก็ได้นะครับ โดยเลือกให้ส่องสว่างเฉพาะโต๊ะแบบนี้ครับ ผมสามารถเลือก top view ได้เลยนะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับ เราใช้ไฟดวงนี้นะครับ ในการถ่าย เช่น ถ่ายในรถนะครับ อย่างที่บอกคือบางครั้งเนี่ยไฟในรถเนี่ยมันไม่สว่างเพียงพอ ช็อตบางช็อตเนี่ยเราต้องการไฟที่มีความสว่างมากเพียงพอเวลาอยู่ในรถนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถเอาไฟเนี่ยนะครับเป็นแผงเนี่ยติดอยู่ที่หลังคารถด้านในได้เลย โดยที่มันสะดวกมากๆเพื่อนๆ เพราะว่าด้านหลังของตัวไฟเนี่ยมันมีตัวหนามเตยอยู่แล้ว เราแค่ติดตัวหนามเตยเทปเข้าไปนะครับ กับตัวด้านหลังของไฟแล้วก็ยึดได้แล้วครับ และนอกจากนั้นเนี่ยตัวไฟเนี่ยมันยังเจาะเขาเรียกว่าเจาะตาไก่นะครับ ไว้รอบด้านเราสามารถขึงนะครับเข้ากับ rig ต่างๆ เราก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้เนี่ยมันเพิ่มความสะดวกในการใช้งาน แล้วก็สามารถ DIY ตามความต้องการได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้ทั้ง indoor และ outdoor เลย เพราะว่ามันสามารถใช้ต่อแบตเตอรี่ได้ด้วย ผมมองว่าตัวนี้มีประโยชน์มากๆนะครับในการใช้งาน ซึ่งอย่างที่เพื่อนๆรู้เนี่ยมันมี 2 ขนาดให้เลือกคือ 2 ฟุตคูณ 2 ฟุต หรือ 60 เซนคูณ 60 เซนนั่นเองครับ กับอีกแบบหนึ่งคือ 2 ฟุตนะครับคูณ 1 ฟุต มันจะครึ่งหนึ่งของตัวนี้นะครับ คือ 60 คูณ 30 มันก็สามารถ beam ไฟนะครับ หรือว่าใช้ไฟในพื้นที่จำกัดได้มากขึ้น เพราะนั้นเนี่ยเลือกตามความต้องการได้เลยครับ ซึ่งไฟเนี่ยก็จะมีทั้งแบบ Bicolor และ RGBWW แบบนี้นะครับ อยู่ที่เราเลือกใช้งานได้เลยครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่รู้ว่าสเปคตัวนี้เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมลองบอกให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยครับ ตัว amaran F22C นะครับ ซึ่งเป็น 2x2 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยกำลังไฟอยู่ที่ 240 วัตต์นะครับเพื่อนๆ โดยที่เขาสามารถปรับอุณหภูมิสีได้นะครับ ตั้งแต่ 2,500 เคลวินถึง 7,500 เคลวิน เรียกว่า range ของช่วงแสงมันเนี่ยกว้างมากๆนะครับ และที่สำคัญเนี่ยเขาสามารถปรับสีได้มากกว่า 10,000 สีนะครับ ตามวงล้อสีเลย อันนี้ผมบอกว่าผมประทับใจส่วนตัวนะครับ เพราะว่าอันนี้มันสามารถควบคุมผ่านนี่เลยครับ ตัว Sidus Link นะครับ ผมเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันได้เลยครับ แบบนี้ครับเพื่อนๆ ผมปรับไฟตามต้องการได้เลย ผมอยากได้ไฟสีฟ้านะครับ ไฟสีเขียวนะครับ เท่าไหร่ผมปรับได้เลยนะครับ หรือจะเลือกจาก Preset ก็ได้นะครับ ซึ่งถือว่าสะดวกมากๆนะครับ ผมจะปรับได้ทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของความเข้มนะครับ อุณหภูมิสีต่างๆทำได้หมดนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมปรับไปเลยครับ อุณหภูมิเข้มสุดเลยครับ นี่ครับ เป็นไฟขาวก็ได้นะครับ อันนี้คือเข้มสุดนะครับ ผมเบาสุดเลยก็ได้ หรือจะปิดไปเลยก็ได้นะครับ ถือว่าสะดวกมากๆนะครับ มันสะดวกยังไงครับ เพราะเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่าบางครั้งทุกวันนี้เราทำงานคนเดียวนะครับ เราอัดวิดีโอคนเดียวนะครับ การที่เราจะต้องลุกไปปรับไฟครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาดูหน้าจอครั้งหนึ่งนะครับ มันเสียเวลามาก ซึ่งไฟ Amaran นะครับและ Aputure ทั้งหมดเนี่ยสามารถควบคุมผ่านนะครับแอปพลิเคชัน Sidus Link นะครับมากกว่า 20 ดวงครับเพื่อนๆ ผมจะมีไฟดวงหน้านะครับ key light ไฟข้างๆนะครับ ไฟข้างหลัง ไฟ background นะครับ หรือไฟที่เป็น top นะครับ ได้หมด ผ่านแอปพลิเคชันตัวเดียวนะครับ คุมได้หมดเลยเพื่อนๆ สะดวกมาก เพื่อนๆ สามารถทำงานคนเดียวได้เลยนะครับ ตั้งไฟถ่ายนะครับ เห็นตัวเองในหน้าจอนะครับ ปรับสีตามต้องการนะครับ เล่นได้เลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ที่สำคัญนะ มันฟรีนะครับ มันโหลดฟรีนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้กับแอปพลิเคชันที่เป็นของมือถือ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆใช้กับตัว iPad นะครับ อาจจะมีค่าใช้จ่ายนิดนึงนะครับ ตกประมาณ 9.9 เหรียญนะครับ ซึ่งผมก็มองว่ามันคุ้มนะครับ เพราะมันเป็นแอปที่ซื้อขาด เราไม่ได้เช่าแอปใช้นะครับ เพราะนั้นมันสามารถปรับได้มากกว่าแค่ปรับสีนะครับ ปรับเอฟเฟกก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันมีเอฟเฟกไฟนะครับมากกว่า 15 เอฟเฟกนะครับ และเจลสีนะครับ ซึ่งเราต้องการทำ preset เจลสีก็ได้นะครับ มากกว่า 40 preset นะครับ ซึ่งมันมีฟังก์ชันและลูกเล่นให้เล่นเนี่ยเยอะมากๆนะครับ ผมมองว่าตัวนี้เหมาะสำหรับช่างภาพมืออาชีพนะครับ หรือรวมไปถึงมือสมัครเล่นนะครับ vlogger content creator นะครับ หรือคนที่กำลังจะมองหาไฟตัวนี้ไว้ไปถ่าย MV นะครับ เรียกได้ว่าสามารถเปลี่ยนสี background ได้ตามต้องการนะครับเพื่อนๆ หรือจะไปกัดสีทำเป็น green screen ก็ได้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการในการใช้ green screen ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ผมมองว่าไฟตัวนี้มีประโยชน์มากๆในการใช้งานสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่สนใจไฟตัวนี้นะครับ แล้วกำลังสอบถามข้อมูลอยู่นะครับ ก็ติดต่อมาได้ครับที่ Line ID นะครับ @cameramaker ครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่าย Aputure นะครับ อย่างเป็นทางการประเทศไทยนะครับ หรือว่าสนใจข้อมูลต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ก็สามารถดูได้ที่เว็บไซต์นะครับ www.cameramaker.co.th นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่เหลือนะครับ ถ้าอยากให้กำลังใจเรานะครับ กดติดตามนะครับ รีวิวไฟดีๆนะครับ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ หรือว่ากด Subscribe กันเอาไว้นะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการผลิตวิดีโอออกมานะครับ เพื่อนๆตลอดเวลานะครับ ขอบคุณครับ